ผู้ใหญ่ที่ผมรู้จักหลายๆคนน่ะเขามักจะสอนผมว่าถ้าจะต้องซื้อบ้านกับซื้อรถให้ซื้อบ้านก่อนซื้อรถเพราะบ้านยังไงก็มีแต่ขึ้นรถมันก็มีแต่ลด ผมว่าไม่เสมอไปนะ มีใครเคยซื้อรถแล้วได้กำไรจากการซื้อรถบ้างปะ ถ้าไม่มีวันนี้ไปดูกัน นี่แหละครับรถที่ผมพูดถึง รถที่ผมพูดถึงนั่นก็คือเจ้า Vigo ตู้ทึบคันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งท่ามกลางธุรกิจทุกวันนี้ก็มีการขายของออนไลน์กันเยอะนะครับ ดังนั้นก็มีการขนส่งสินค้าเนี่ยค่อนข้างเยอะ รถประเภทนี้เนี่ยเราสามารถไปสร้างเงินสร้างทองกับเขาได้นะครับ ยกตัวอย่างพี่ชายของน้องที่ทำงานด้วยกันที่ร้านเนี่ยเขาก็ขับรถส่งของอยู่ เวลาที่เขาขับรถส่งของแล้วเดือนหนึ่งหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยเขาก็เหลือรับอยู่ที่ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนโดยเฉลี่ยนะครับ ทีนี้เวลาที่ได้รับเงินมาแล้วนะครับ อันนี้ผมแนะนำควรจะเก็บไว้สักเดือนละสัก สี่พัน บาท ถามว่าทำไมเก็บไว้เดือนละ สี่พัน บาท สิบสอง เดือนคูณ สี่พัน บาทก็เป็น สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นแปดพัน นั้นนะเอาไว้ทำอะไร เอาไว้ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายน้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้าย เปลี่ยนยาง ทำประกันภัย ทำภาษีพรบต่างๆนานาเนี่ย ผมมองว่าคุณดึงไว้ก่อนเลย สี่พัน บาท ถึงจะเก็บไว้ สี่พัน บาทแล้ว เขาก็ยังเหลืออยู่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทสามารถเอาไปสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะครับ ต่อเดือนที่เราเหลือมาเต็มๆเนี่ยถ้าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่คิดว่าจะทำงานประเภทนี้นะครับ อาจจะไปวิ่งรถร่วมกับ ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น หรือ Flash Kerry อะไรก็แล้วแต่ที่เขารับจ้างในการส่งของนะครับ ลองดูคันนี้ไหม เดี๋ยวผมพาไปดู ต้องบอกก่อนนะครับว่าคันนี้เนี่ยเพิ่งรับเข้ามาใหม่ๆเลย แต่เดี๋ยวเราไปดูสภาพสดๆด้วยกันแบบเรียวๆไปเลย เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ผมพาไปดูสภาพแล้ว โครงสร้างภายนอกเนี่ยผิวสีภายนอกมีการเก็บสีมาบ้างนะครับ แต่ว่ารับประกันเลยว่าโครงสร้างหลักที่เป็นโครงสร้างหลักของตัวรถเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อ อันนี้การันตีให้เลยนะครับ ผมจะทำอะไรให้บ้าง ก็จะมีน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก น้ำมันเฟืองท้าย น้ำมัน power นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรองดีเซลให้นะครับแล้วก็ยางเนี่ยยางเนี่ยมันก็ประมาณสักสี่ สี่ห้าปีแล้วเนาะก็เปลี่ยนยางเลยดีกว่า เพราะว่าเราต้องไปใช้ทำงานเรื่องยางนี่สำคัญมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนยางไปเลย แล้วก็เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องเปลี่ยนสายพาน timing พูดง่ายๆว่าเซ็ตใหญ่ชุดใหญ่เลย เอาไปเนี่ยก็คือไปใช้งานได้เลยเดี๋ยวพ่นกันสนิมให้อีกรอบหนึ่งเพราะเราไปวิ่งบรรทุกเนาะเราอาจจะไม่ค่อยมีเวลาล้างช่วงล่างก็เดี๋ยวป้องกันไว้ก่อนสำหรับใครก็ตามหารถประเภทนี้ไว้ใช้งานอยู่จะเอาไปทำมาหากินนะครับคันนี้ผมก็ขายอยู่นะครับเป็น Vigo Champ ปี สองพันสิบสาม นะครับใช้มาแล้ว สองแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเป็นไมล์แท้แน่นอนนะครับแต่ไม่ต้องกังวลใจเรื่องของสภาพเพราะว่าเราคัดสภาพให้แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมตัดต่อแล้วก็ปรับสภาพให้พร้อมใช้คันนี้ข้อดีก็คือไม่ต้องไปเสียตังค์ต่อตู้เองนะตู้อย่างนี้หลายหมื่นบาทนะครับคือสามารถที่จะไปติดแอร์เป็นตู้แช่ก็ได้เป็นตู้เปียกก็ได้นะครับหรือถ้าคุณจะไม่เป็นตู้เย็นตู้เปียกเนี่ยคุณก็เอาไปบรรทุกของเป็นตู้แห้งก็ได้มันได้เพราะว่าอันนี้เป็นตู้อย่างดีนะครับและคันนี้ก็เสริมแหนบบรรทุกมาให้บ้างแล้วนะครับประมาณสัก สองสาม แผ่นเนาะก็ไม่ได้เสริมหนาจนเวอร์วังนะครับรับรองได้ว่าบรรทุกได้แน่นอนแล้วก็คลัตช์เนี่ยลูกค้าไปทำคลัตช์มาเป็นคลัตช์สำหรับบรรทุกเวลาจับเนี่ยโหจับเด้งจับเด้งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าไม่คุ้นกับคลัตช์แต่งนะครับสำหรับการบรรทุกเนี่ยอาจจะปรับเป็นคลัตช์ standard ก็ลองมาขับดูก่อนถ้าเกิดว่าขับแล้วขับไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวปรับเป็น standard ให้ไปโอเคปะที่สำคัญถ้าเกิดว่าคุณมีประวัติเครดิตดีนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยแล้วก็ผ่อนแค่เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ส่วนหลังการขายเรารับประกันให้หนึ่งปีครับเครื่องยนต์กับเกียร์ถ้าเครื่องมีปัญหาเกียร์มีปัญหามาเลยเราดูแลให้นะครับหลังจากออกรถจากผมไปเนี่ยวิ่งครบ หนึ่งหมื่น กิโลเอากลับมาถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีกับผมได้อีกหนึ่งครั้งถ้าคุณอยู่ไกลไม่เป็นไรไปถ่ายใกล้บ้านแล้วก็ถ่ายรูปส่งบิลมาให้เดี๋ยวผมโอนเงินไปให้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวคันนี้ก็ทำสปาภายในให้สะอาดสะอาดสุขอนามัยนี่รับรองดีกลิ่นสดชื่นเหมือนคุณได้ขับเป็นคนแรกแล้วก็พ่นกันสนิมซ้ำให้อีกรอบหนึ่งพูดง่ายๆเอาไปใช้ได้ยาวๆเลยค่าโอนค่าจัดค่าดำเนินการทำสัญญาต่างๆนานาไม่ต้องครับผมรับผิดชอบให้ ทั้งหมด โอเคปะก็หวังว่ารถคันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณจะเอาไปสร้างเงินสร้างทองทำมาหากินได้นะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากผม เอ็ม ยู สไมล์คาร์ แล้วเจอกันใหม่สนใจรถคันอื่น ลองเข้าไปชมในเพจร้านได้ครับ ตอนนี้รถมี ยี่สิบ กว่าคันลองเลือกดูเลย เออ ลืมบอกไปภาษีอ่ะมันหมดสิงหา ปี หกห้า นะ แต่เดี๋ยวผมต่อให้เป็นสิงหา หกหก ฟรี